เงินทองอยู่ที่ใดใจก็อยู่ที่นั่น แต่ถ้าเก็บผิดที่ชีวิตอาจพังได้ ในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้ 7 จุดในบ้านที่ไม่ควรเก็บเงินเด็ดขาด เหตุผลทางวิทยาศาสตร์และความเชื่อโบราณ วิธีเก็บเงินให้งอกเงยตามหลักพุทธศาสนา เคล็ดลับเสริมดวงการเงินง่ายๆทำได้ทุกวัน พร้อมแล้วใช่ไหม เรามาเริ่มกันเลย จุดแรกที่เราต้องระวังคือใต้ที่นอน หลายคนชอบซุกเงินไว้ใต้ที่นอนคิดว่าปลอดภัยดี แต่รู้ไหมว่านี่เป็นความเชื่อที่ผิด ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินใต้ที่นอน 1. พลังงานลบจากการนอน เวลาเรานอนร่างกายปล่อยพลังงานลบออกมา เงินที่อยู่ใต้ที่นอนจะดูดซับพลังงานเหล่านี้ 2. ความชื้นและเชื้อรา ใต้ที่นอนมักมีความชื้นสูงเงินอาจเสียหายได้ 3. ความเชื่อโบราณ เชื่อกันว่าการเก็บเงินใต้ที่นอนเหมือนการทับโชคลาภไว้ ทำให้เงินไม่หมุนเวียน แล้วถ้าอยากเก็บเงินในห้องนอนควรทำยังไง ลองเก็บในตู้เซฟที่วางไว้ในจุดที่มีพลังงานดี เช่นทิศตะวันออกของห้อง เพราะเชื่อว่าเป็นทิศแห่งความเจริญรุ่งเรือง จุดที่2ที่ต้องระวังคือในตู้ครัว หลายคนอาจคิดว่าตู้ครัวเป็นที่ซ่อนเงินที่ดีเพราะคนอื่นคาดไม่ถึง แต่นี่เป็นความคิดที่อันตรายมาก ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินในตู้ครัว 1. ความร้อนและไอน้ำ ครัวเป็นพื้นที่ที่มีความร้อนและความชื้นสูง ซึ่งอาจทำลายธนบัตรได้ 2. กลิ่นอาหาร กลิ่นอาหารอาจติดเงินทำให้เงินมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ 3. ความเชื่อเรื่องพลังงาน ตู้ครัวเป็นที่เก็บอาหารซึ่งเป็นของใช้หมดไป การเก็บเงินที่นี่อาจทำให้เงินหมดไปเร็วเช่นกัน แล้วควรทำอย่างไร แทนที่จะเก็บเงินในตู้ครัวลองหาภาชนะพิเศษสำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ เช่นกระปุกออมสินเซามิกหรือกล่องไม้สวยๆ วางไว้ในห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานจะดีกว่า จุดที่3ที่ต้องหลีกเลี่ยงคือในห้องน้ำ บางคนอาจคิดว่าห้องน้ำเป็นที่ซ่อนเงินที่ดีเพราะเป็นที่ส่วนตัว แต่นี่เป็นความคิดที่ผิดมหันต์ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินในห้องน้ำ 1. ความชื้นสูง ห้องน้ำมีความชื้นสูงมาก ซึ่งอาจทำให้ธนบัตรเสียหายได้ง่าย 2. แบคทีเรีย ห้องน้ำเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งอาจติดมากับเงินและแพร่กระจายได้ 3. พลังงานลบ ตามความเชื่อโบราณห้องน้ำเป็นที่ชำระล้างสิ่งสกปรก การเก็บเงินที่นี่อาจทำให้โชคลาภไหลออกไปเหมือนน้ำ แล้วควรทำอย่างไร แทนที่จะเก็บเงินในห้องน้ำลองหาที่เก็บที่แห้งและสะอาด เช่นตู้เสื้อผ้าในห้องนอนหรือลิ้นชักโต๊ะทำงาน จุดที่ 4 ที่ต้องระวังคือใกล้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หลายคนชอบเก็บเงินไว้ในลิ้นชักโต๊ะคอมพิวเตอร์หรือข้างทีวี แต่นี่อาจเป็นอันตรายต่อพลังแห่งความมั่งคั่งของคุณ ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินใกล้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 1. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอาจรบกวนพลังงานของเงินตามความเชื่อ 2. ความร้อน อุปกรณ์เหล่านี้มักปล่อยความร้อน ซึ่งอาจทำให้ธนบัตรเสื่อมสภาพเร็วขึ้น 3. การหมุนเวียนพลังงาน เชื่อกันว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดึงดูดพลังงาน ทำให้เงินที่อยู่ใกล้ๆอาจถูกดูดพลังไปด้วย แล้วควรทำอย่างไร ลองหาที่เก็บเงินที่ห่างจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นในตู้เสื้อผ้าหรือชั้นวางหนังสือ และอย่าลืมหมั่นนำเงินออกมาผึ่งลมบ้าง เพื่อให้พลังงานหมุนเวียน จุดที่ 5 ที่ไม่ควรเก็บเงินคือในห้องใต้หลังคา บางบ้านอาจมีห้องใต้หลังคาที่ดูเหมือนจะเป็นที่ซ่อนเงินที่ดี แต่ระวัง นี่อาจเป็นกับดักที่ทำให้คุณสูญเสียความมั่งคั่งได้ ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินในห้องใต้หลังคา 1. อุณหภูมิที่ไม่คงที่ ห้องใต้หลังคามักมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงรุนแรง ร้อนจัดในตอนกลางวัน และเย็นในตอนกลางคืน ซึ่งอาจทำลายธนบัตรได้ 2. ความชื้นและแมลง ห้องใต้หลังคามักมีความชื้นสูง และเป็นที่อยู่ของแมลง ซึ่งอาจทำลายเงินของคุณได้ 3. พลังงานที่ติดขัด ตามความเชื่อห้องใต้หลังคาเป็นพื้นที่ที่พลังงานติดขัด ไม่หมุนเวียนทำให้เงินที่เก็บไว้อาจติดอยู่กับที่ไม่งอกเงย แล้วควรทำอย่างไร แทนที่จะเก็บเงินในห้องใต้หลังคาลองหาที่เก็บในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทดี เช่นตู้เสื้อผ้าในห้องนอนชั้นล่าง หรือตู้เก็บของในห้องนั่งเล่น จุดที่ 6 ที่ต้องหลีกเลี่ยงคือในโรงรถ หลายคนอาจคิดว่าโรงรถเป็นที่ซ่อนเงินที่ดี เพราะไม่ค่อยมีคนเข้าออก แต่นี่อาจเป็นความคิดที่ทำให้คุณสูญเสียโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินในโรงรถ 1. ความชื้นและฝุ่น โรงรถมักมีความชื้นสูงและเต็มไปด้วยฝุ่น ซึ่งอาจทำลายธนบัตรได้ 2. อุณหภูมิที่ไม่คงที่ โรงรถมักมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงตามสภาพอากาศภายนอก ซึ่งไม่ดีต่อการเก็บรักษาเงิน 3. พลังงานของการเคลื่อนที่ ตามความเชื่อโรงรถเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง การเก็บเงินที่นี่อาจทำให้เงินทองเดินทาง ออกไปจากชีวิตคุณได้ง่าย แล้วควรทำอย่างไร แทนที่จะเก็บเงินในโรงรถลองหาที่เก็บในบ้านที่มั่นคงและปลอดภัยกว่า เช่นตู้เซฟในห้องนอน หรือลิ้นชักที่ล็อกได้ในห้องทำงาน จุดสุดท้ายที่ต้องระวังคือในลิ้นชักโต๊ะทำงาน หลายคนชอบเก็บเงินในลิ้นชักโต๊ะทำงานคิดว่าสะดวกดี แต่นี่อาจเป็นนิสัยที่ทำลายความมั่งคั่งของคุณโดยไม่รู้ตัว ทำไมถึงไม่ควรเก็บเงินในลิ้นชักโต๊ะทำงาน 1. ความเครียดจากงาน โต๊ะทำงานมักเป็นแหล่งสะสมความเครียด พลังงานลบนี้อาจส่งผลต่อเงินที่เก็บไว้ 2. การใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เมื่อเงินอยู่ใกล้มือคุณอาจใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด 3. ขาดการแยกแยะ การเก็บเงินที่โต๊ะทำงานอาจทำให้คุณสับสนระหว่างเงินส่วนตัวกับเงินของงาน แล้วควรทำอย่างไร แทนที่จะเก็บเงินในลิ้นชักโต๊ะทำงานลองแยกพื้นที่เก็บเงินออกจากพื้นที่ทำงาน เช่นใช้กระเป๋าสตางค์เฉพาะสำหรับเงินใช้จ่ายประจำวัน และเก็บเงินก้อนใหญ่ไว้ในที่ปลอดภัยอื่น ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราควรเก็บเงินที่ไหนดี 1. ตู้เซฟ นี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดปลอดภัย และเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง 2. กระปุกออมสินพิเศษ เลือกกระปุกที่ทำจากวัสดุมงคล เช่นเซรามิกหรือไม้ 3. ซองจดหมายในสมุดบัญชี วิธีนี้ช่วยให้คุณติดตามการเงินได้ง่าย 4. กล่องเก็บเงินพิเศษ เลือกกล่องที่มีความหมายดีๆสำหรับคุณ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. ทำความสะอาดที่เก็บเงินสม่ำเสมอ เพื่อให้พลังงานหมุนเวียน 2. วางเหรียญมงคลหรือหินนำโชคไว้ใกล้ๆที่เก็บเงิน 3. จินตนาการถึงเงินที่เพิ่มพูนขึ้นทุกครั้งที่เปิดดูเงินเก็บ 4. กล่าวคำอธิษฐานหรือคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับความมั่งคั่งเป็นประจำ 5. แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆตามวัตถุประสงค์ เช่นเงินออมเงินลงทุนเงินทำบุญ 6. หมั่นนับเงินและจดบันทึกยอดเงินเก็บอย่างสม่ำเสมอ 7. ใช้สีที่เสริมดวงการเงินในการตกแต่งพื้นที่เก็บเงินเช่นสีทองสีเขียว ข้อควรจำ การเก็บเงินอย่างถูกวิธีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่งคั่ง สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีวินัยทางการเงิน การใช้จ่ายอย่างฉลาด และการสร้างรายได้หลายทาง อย่าลืมว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต ใช้มันเพื่อสร้างความสุขและความมั่นคงให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมการเก็บเงินให้ถูกที่ถึงสำคัญนัก 1. พลังงานและความเชื่อ ตามหลักพุทธศาสนาและความเชื่อโบราณทุกสิ่งล้วนมีพลังงาน เงินก็เช่นกันการเก็บเงินในที่ที่มีพลังงานดี จะช่วยเสริมพลังแห่งความมั่งคั่ง 2. จิตวิทยาและพฤติกรรม สถานที่เก็บเงินมีผลต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายของเรา เช่นถ้าเก็บเงินใกล้มือเกินไปเราอาจใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด 3. ความปลอดภัยและการรักษาสภาพ การเก็บเงินในที่ที่เหมาะสมช่วยป้องกันการสูญหายและรักษาสภาพของธนบัตร 4. การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี การมีที่เก็บเงินที่เหมาะสมช่วยสร้างวินัยในการออมและการจัดการเงิน 5. การเคารพคุณค่าของเงิน เมื่อเราให้ความสำคัญกับการเก็บเงิน เราจะเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น ทีนี้เรามาดูวิธีการเสริมพลังให้กับเงินที่เราเก็บกัน 1. พิธีกรรมแห่งความกตัญญู ทุกครั้งที่เก็บเงินให้กล่าวขอบคุณจากใจจริง ความกตัญญูเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต 2. การทำความสะอาดเป็นประจำ ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดที่เก็บเงิน แต่รวมถึงการทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ด้วย เชื่อว่าจะช่วยให้เงินไหลเวียนดีขึ้น 3. การใช้สมุนไพรมงคล ลองวางใบเงินใบทอง หรือตะไคร้หอมไว้ใกล้ๆที่เก็บเงิน เชื่อว่าจะช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง 4. การใช้คริสตัลเสริมพลัง หินบางชนิดเช่นไพไรต์หรือซิทรินเชื่อว่าช่วยเสริมพลังด้านการเงิน 5. การทำสมาธิกับเงิน ลองนั่งสมาธิสั้นๆ โดยจินตนาการถึงเงินที่เพิ่มพูนขึ้น พร้อมกับความรู้สึกขอบคุณและอิ่มเอมใจ 6. การตั้งเป้าหมายทางการเงิน เขียนเป้าหมายทางการเงิน และวางไว้ใกล้ๆที่เก็บเงิน เพื่อเตือนใจและสร้างแรงบันดาลใจ 7. การแบ่งปันและทำบุญ แบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่น เชื่อว่าการให้จะนำมาซึ่งการได้รับที่มากขึ้น นี่คือส่วนที่ 3 ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมคำสอนเรื่องการเก็บเงินในพุทธศาสนาถึงมีความสำคัญ 1. สอนเรื่องความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาทในทุกเรื่องรวมถึงเรื่องเงินทอง การเก็บเงินอย่างระมัดระวังเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท 2. เน้นเรื่องทางสายกลาง การเก็บเงินไม่ใช่เพื่อสะสมจนเกินพอดี แต่เพื่อให้มีพอใช้และแบ่งปัน นี่คือแนวคิดทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าสอน 3. สอนเรื่องเหตุและผล การเก็บเงินอย่างถูกวิธีเป็นเหตุที่นำไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน นี่คือหลักกรรมที่พุทธศาสนาสอน 4. เน้นเรื่องสติและปัญญา การจัดการเงินที่ดีต้องใช้ทั้งสติในการควบคุมการใช้จ่าย และปัญญาในการวางแผนการเงิน 5. สอนเรื่องความไม่ยึดติด แม้จะเก็บเงิน แต่ไม่ควรยึดติดจนเกินไป เงินเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่จุดหมายของชีวิต ทีนี้เรามาดูวิธีการประยุกต์ใช้หลักธรรมในการจัดการเงิน 1. ทิฏฐธรรมิกัตประโยชน์ 4 หลักธรรมนี้สอนเรื่องประโยชน์ที่ควรได้รับในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงการหาทรัพย์การรักษาทรัพย์การมีเพื่อนดี และการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม 2. โภควิภาค 4 หลักการแบ่งทรัพย์เป็น 4 ส่วน ได้แก่ใช้จ่ายเลี้ยงตนเลี้ยงผู้อื่นเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นและทำบุญ 3. อิทธิบาท 4 หลักธรรมแห่งความสำเร็จประกอบด้วยฉันทาวิริยะจิตตะและวิมังสา สามารถนำมาใช้ในการสร้างความมั่งคั่งได้ 4. สันโดษ 3. ความพอใจในสิ่งที่ตนมีไม่ใช่การไม่พัฒนาตนเอง แต่เป็นการรู้จักพอไม่ทะยานอยากจนเกินไป 5. อริยทรัพย์ 7 ทรัพย์อันประเสริฐ 7 ประการที่ช่วยให้ชีวิตมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรม ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างนิสัยการเงินที่ดีตามแนวพุทธ 1. ตั้งสติก่อนใช้จ่าย ทุกครั้งที่จะใช้เงินให้หยุดคิดสักครู่ พิจารณาว่าจำเป็นจริง ๆ หรือไม่เป็นประโยชน์หรือเปล่า 2. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การจดบันทึกช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเงินของตัวเอง ทำให้วางแผนและควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น 3. แบ่งเงินทำบุญสม่ำเสมอ การให้ทานช่วยลดความยึดติดในทรัพย์สิน และสร้างความสุขใจที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ 4. ฝึกความพอเพียง รู้จักแยกแยะระหว่างความต้องการและความจำเป็น ใช้ชีวิตอย่างพอดีไม่ฟุ่มเฟือย 5. หมั่นศึกษาหาความรู้ด้านการเงิน การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เราจัดการเงินได้อย่างฉลาดขึ้น เหมือนการพัฒนาปัญญาในทางธรรม 6. มองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย ใช้เงินเพื่อสร้างความสุขและประโยชน์ ไม่ใช่สะสมเพียงเพื่อความร่ำรวย 7. ฝึกการให้อภัยทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด หรือให้อภัยผู้อื่นในเรื่องเงินเงินทองทอง ทีนี้เรามาดูคาถาเสริมดวงการเงินแบบพุทธ สัมมาอาชีวะธนังวัฒติ การงานชอบทรัพย์ย่อมเจริญ คาถานี้เป็นภาษาบาลีมีความหมายว่า เมื่อเราประกอบสัมมาอาชีวะ คือการงานที่สุจริต ทรัพย์สินเงินทองย่อมเจริญงอม วิธีใช้ 1. ท่องคาถานี้ทุกเช้าก่อนออกไปทำงาน 2. เขียนคาถานี้ใส่กระดาษพับใส่กระเป๋าสตางค์ 3. ท่องคาถานี้ขณะนับเงิน หรือทำธุรกรรมทางการเงิน เชื่อว่าคาถานี้จะช่วยเสริมพลังด้านการเงิน และเตือนใจให้เราประกอบอาชีพสุจริต สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าแม้เราจะใส่ใจเรื่องเงินทอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการพัฒนาจิตใจและปัญญา เงินทองเป็นเพียงปัจจัยภายนอก แต่ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายใน ดังพุทธพจน์ที่ว่า ความสุขอันเกิดแต่ทรัพย์ย่อมไม่เท่ากับเสี้ยวที่ 16 แห่งความสุขอันเกิดแต่ความสงบ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมั่งคั่งและเจริญในธรรม คำถามชวนคิด 1. ท่านคิดว่าการเก็บเงินในที่ที่ถูกต้องจะช่วยเปลี่ยนชีวิตท่านได้อย่างไรบ้าง 2. มีวิธีไหนที่ท่านจะนำไปปรับใช้ในการจัดการเงินของท่านได้ทันที 3. ท่านเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเก็บเงินที่ส่งผลต่อชีวิตท่านอย่างไรบ้าง ขออวยพรให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้เงินทองไหลมาเทมาดั่งสายน้ำที่ไม่มีวันหมด และขอให้มีปัญญาในการใช้เงิน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่น อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ